ทำไมไม่ถ่ายตอนที่แม่ตุ๋ยใส่ฟันโชยแล้ว <laughs> เอาแม่ตุ๋ยใส่ฟันโชว์แล้ว ฟันปลอมอยู่ไหนตะกี้เห็นวางอยู่เรี่ยราดอยู่แถวเนี้ย <laughs> นี่
ยาย คนนั้นมาไหมเนี่ยวันเนี้ยใครคะ
โอ้ขอบคุณแม่ตุ๋ยครับวันนี้แวะมาทานอาหารครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปงานใหญ่ไปท่านท่านเจรตำรวจครับพี่น้องจ๋า
หมอมาไหม รู้แล้วว่าจะจะ มีด้านจะด้านหน้ามาไหม
ไปงานกฐินพระป่าหรืออะไรเงี้ยทำบุญรับบุญรับกุศลร่วมกันนะครับพี่น้องจ๋าแม่ตุ๋ยสวัสดีครับอ่า อ่ะว่าไง สู้ๆไหม
เลิกสู้แล้วค่ะ
<laughs> กี่นิ้วสองนิ้วได้ไงว่ามาเลย <laughs> เออนั่นแหละ
สู้ไม่สู้
อ่ะ อ่ะสู้ไม่สู้เธออ่ะนี่เด็กเถินนะเด็กเถินใครรู้จักอ่ะ
เบาแล้วเบาสู้แล้วตอนเนี้ย
อ่าตอนนี้เบาๆก่อนใช่ไหมอ๋อตามนั้นเจ๊ปายว่าไงเจ๊ปาย
กินก่อนค่ะ
กินก่อนก่อนก่อนนะส้มตำเจ๊ออร่อยไหม
อร่อยที่สุด
อ่าอำเภอเถินจังหวัดลำปางอร่อยนะอืมยกนิ้วยกนิ้วเจ๊ปายยกนิ้วก่อนยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วจืดนะ
ไอ้อ้อยมันยังไม่เคยกินเจออยมันบอก
อ่าเจ๊ออกินเลยนี่
อร่อยส้มตำอร่อย
อร่อยใช่ไหมอ่ามีเพลงให้ฟังเดี๋ยวสักครู่ร้องเพลงกันครับพี่น้องจ๋าตามนั้นเออ นี่บรรยากาศร้านเจ๊เสืออเสือน้อย อืม อ่ะ ภาพโดยรวมครับพี่น้องจ๋าแม่ตุ๋ยเดี๋ยวต้องเดินทางครับ